เปิดแล้ววันนี้มันจะแบบอุ้ยหลายคนรอคอยแล้วค่ะจะได้ชมทีซีซั่นสองถามพี่แหละถามกันคิดแล้วก็ได้ค่ะได้ไหนะคะวันนี้จะได้ชมกันละโอเคค่ะเชิญครัปตันเดี๋ยวนะครับเมื่อกี้ผมคนละม้วนอยู่คำถามกัอเลยนะครับคำถามคือขอโทษครับคือหลายวันนี้หลายคนแบบรอคอยแล้วค่ะจะได้ชมเลื้ยงสองเอาง่ายๆคือหลายคนบอกว่า มันน่าดูมันจะขมมันจะคบรสยังไงวันนี้อีกแรกเราจะเสิร์ฟขนาดไหนคะโอ้โหเสิร์ฟขนาดไหนผมว่า5นาทีแรกก็รู้เองแล้วนะครับาก็มีมีหลายๆมุมครับแล้วก็มีอย่างที่เคยเรียนแล้วมีหลายๆคู่เพิ่มขึ้นมาผมว่าแฟนๆที่ติดตามทุกคู่ก็จะได้เดินทางไปกับความสัมพันธ์ของเขาเหล่านั้นแน่ๆครับทั้งขมและหวาน วันนี่เอ้สปอยวันเนี่ยก็เลเวลอัพค่ะจากพิพิธศิ e ีซีซั่นหนึ่งมาเป็นซีซั่นสองเนาะเราก็มีคีย์เวิร์ดว่าเลเวลอัพเพราะฉะนั้นทุกอย่างอัพหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวละครที่เรื่องราวก็เติบโตขึ้นนะคะเลเวลอัพขึ้นทีมงานพวกเราก็เลเวลอัพเหมือนกันนักแสดงทุกคนเลเวลอัพหมดแล้วก็ โปรเดคชั่นก็เลยว่าอัพทุกอย่างเลยว่าอัพหมดจริงๆค่ะมันเข้มข้นกว่าเดิมมากเลยค่ะเข้มข้นกว่าเดิมไหมคะพี่เห้านาทีรู้เรื่องครับ50นาทีจบพี่เพชรถ้าไม่รู้เรื่องถ้าดูไม่รู้เรื่ก็คือจบเลยนะคะลืมตาตลอด50นาทีนี้ดีกว่าครับลืมตาให้กว้างๆไปเลยค่ะสนุกแน่ๆค่ะคือ บางอย่างมันก็มันก็สปอยไม่ได้เนาะสปอยไม่ได้เพราะว่าต้องบอกว่าโดยความที่มันเลยไว้เอาทุกอย่างเพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายสิ่งค่ะที่มันอาจจะเป็นแบบนี้แต่อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะแบบคนนี้มานึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่อาจจะไม่เช่งนั้นก็ได้อะไรอย่างงี้ค่ะก็รู้เรื่องไม่เน่ยผมรู้แม่พูดถึงเรื่องอะไรพวกเรารู้ก็คือรู้ักการแข่งขันเลยใช่ไหมคะจะได้เห็นการ คือสิ่งสําคัญก็คือพิทิ The ั์เดอะซีรีส์เป็นซีรีส์ของนักแข่งรถค่ะเราก็ยังคงความเข้มข้นของการแข่งรถอยู่ซึ่งในครั้งนี้เราก็จะเปลี่ยนโลเคชั่นของการแข่งรถใหม่ใช่ไหมครับเตอร์ครับเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนวิธีการจากจากภาคหนึ่งมาครับโดยการให้มันสนุกข,ขึ้นแล้วก็หลากหลายขึ้นแล้วก็เข้มข้นขึ้นเราก็ไม่ได้ไปแข่งกันที่สนามเดิมตอนนี้เราก็จะเป็นเป็น เ,เลสที่แบบ Street, Street เป็นสตรีทเลสนะคะแล้วก็มีไนท์เลสอะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นการแข่งขันที่แบบหลากหลายขึ้นแล้วก็ได้ลุ้นกันนอกเหนือไปจากเรื่องของการแข่งรถก็เป็นเรื่องของพลังพิเศษนะคะที่ตัวละครบางตัวที่ต่อเนื่องกันมาเนาะเราก็รู้ว่าเขามีพลังพิเศษไอ้ตัวพลังพิเศษนี่แหละมันก็เป็นปัญหาสําคัญของซีซั่นสองด้วยเหมือนกันและในแงี้ของความรักความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันจากคนที่ รักกันในซีซันที่แล้วมาซีซันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างราบรื่นหรือเปล่าหรือ <c oughs> ในบาง <c oughs> ในบางคู่ <c oughs> ที่แบบซีซันที่แล้วเหมือนแบบเมื่อเอ่ยเมื่อน,นั้นกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะซีซ <c oughs> ันนี้ก็อาจจะแบบเอ๊ะมีโอกาสได้ลงตัวกันไหมลงเอ่ยกันไหมอะ <c oughs> ไรโอ้มีอะไรเต็ <c oughs> ไมต <c oughs> ไปหมดเลยอ่ะสปอยอ่ะ ีแรกก็เหมือนแบาสนามแผ่ก็เปลี่ยนมือิงไปแล้วจบแล้วอ่าจบกันคุณไม่แพ้แนวแก่แล้วผมไงล่ะไงล่ะก็นั่นแหละอย่างในเทรลเลอร์เราได้เห็นกันก็โดนล้มไปแล้วซีซั่นนี้ก็มันมีเรื่องราวอีกเยอะมันพูดไม่ค่อยได้ครับมันเป็นการสปอยคิงคิงโดนล้มไปแล้วโดนล้มแบบมีเหตุผลไม่ได้โดนล้มแบบ แพ้อย่างนั้นเนอะูดไดมันดูดีอยูก็แพ้ล่ะย่งไรแบบคลิที่แบบเทเล์หรือตัวอย่างอะไออกมาเขาจะมีควาหวานต้นควาหวานในนั้นความรมนในนั้นแต่ทุกคนจะได้รับสัว่ะเรื่องนี้จะแบแนวแบบเฉือปานป้นต้องเข้มขนต้องขมอะย่งเนี้ย หวานเหรอพี่พี่ว่าหวานน้อยส่วนใหญ่จะเผ็ดหวานน้อยออกไปในแนวเผ็ดมากกว่าออกแนวเผ็ดมากออกไปในแนวแซ่บมากกว่าอยู่ก้อยดิบก้อยดิบมากอันนี้เดี๋ยวให้แต่ละคู่ยืนยันเอาเองครับไปแต่ละอ๋อไลน์ออไลน์นี่เลยอ๋อไปกันไปไปจริงด้วย ไปเลยไปแล้วไปไกลเลยใช่ใช่ก็เหมือนที่พีเตอร์พูดไปครับห้านาทีแรกได้เห็นเลยแต่ผมว่ามันไม่ใช่ห้านาทีแรกครับมันคือหนึ่งวิแรกครับมันคือซีนมันคือซีนเปิดและกานมันคือซีนเปิดก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงอ่าเผ็ดขมแน่นอนซีซั่นนี้แล้วก็เรื่องราวมากมายอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดนะต้องรอดูกันของผมนะครับผมผมก็ อยากให้ลองติดตามค่อยๆติดตามการดําเนินเรื่องแล้วก็การแล้วเรื่องที่ทุกอย่างมีมีเหตุมีผลของมันใช่รวมถึงฉากแสงสีที่ทุกคนแบบตั้งตารอมันก็มีเหตุมีผลของมันนะครับก็ทําให้มันเกิดสิ่งสิ่งนี้แล้วคนคนนี้เขาก็จะคิดแบบนี้เข้าใจไหมเข้าใจที่มันเข้าใจที่คนเข้าใจคนเดียวเท่าไหร่เพรหมายถึงไม่แบบในเทเลอร์มันจะมีซีนแบบที่แบบผมแบบ อ้โโอ้โหใส่พี่แสงสีทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันโอ้โหโอ้โหอ่ะคู่นี้แหละครับคู่อะไรเจฟครับคู่ผมอีคู่แก่อีพีแรกก็ยังความหวานๆหน่อยครับหวานๆยังไม่เสิร์ฟผมครับแต่มีปนขมนิดหนึ่งเรื่องพลังพิเศษของเจมส์ครับเริ่มเริ่มเหมือนวางแล้วว่าแบบทิศทางจะเป็นยังไงครับในอีพีต่อต่อไปครับ ใช่ในในซีซั่นนี้ถ้าใครยังกินขมไม่เป็นเดี๋ยวสอนนี่หมายเป็นลมของน้ยาน้ำเซียนนำเซียนนำเซียนนำเซียเออเอาเป็นการเสี่ยงเอาเป็นการเสี่ยงเอาขวดนี่ขวดหมดนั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 ดปิงนัดปิงเฮ้ยปิงนัดเอปิงนัด จริงๆแล้วซีซั่นนี้เป็นแบบตัวละครใหม่ครับเป็นนักวิจัยที่ถ้าดูจากในเทรเลอร์แล้วก็ชอบว่ายน้ำชอบแข่งสนุกอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวไปรุนกันต่อว่าจะชอบทำอะไรอีกบ้างก็สำหรับของผมก็สำหรับตัวละครคุณพีทนะครับก็เกิดมาไม่เคยหวานอยู่แล้วขันพาะครับส่วนในเรื่องพวกการแข่งรถการลงทุนก็เป็นปัญหาเดิมนะครับ แต่ว่าเรื่องที่เป็นปัญหาเรื่องที่เป็นปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องหัวใจครับใหญ่ใจทุกคนรอดูว่าเดี๋ยวคุณพีเขาจะเลือกทางไหนกันนะอ่ะอ่ะโยกฟังโยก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 มครับแม่เรามีเยอะกันเตอร์สเดียร์ครับผมคู่ของเราก็ต้องบอกว่าอีพีหนึ่งเปิดมาค่อนข้างที่จะคุมเครือนะครับสำหรับคู่เราเพราะว่า ดนคุมว่ะอาจจะโดนเลยเพราะว่าดูไปแล้วอาจจะแบบว่าเฮ้ยเหมือนซีซั่นแรกอีกแล้วเปลี่ยนแปลงเลเวลไม่ใช่เพราะว่ามันเปิดมาด้วยความคุมเครือไงเปลี่ยนไปยังไงอ่ะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูสิครับรพาาะว่แต่ในเทเลอร์กับทีเซอร์ที่สปอยไปเห็นคิมกดกดเจนตะลงโต๊ะนี่มันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างใช่แล้วระหว่าง ฉากที่ของคอแล้วมีปืนอยู um, to ่ด้วยมันมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่มันเงื่อนงำอยู่เงื่อนงำมันมีเงื่อนงำอยู่ไว้ใช่ไหมไม่ีเพราะว่าสปอยไปแล้วในเทเลอร์เราพูดได้แต่อย่าให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยเพราะว่ามันมันค่อนข้างดําเนินความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆระหว่างคิมกับเฮนต้าใช่มันน่าคิดนะครับว่า นักฆ <ír steals Christina> ่าเนี่ยโดนนักแข่งกดได้ไงเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูได้ได้คิดมาพไหมผมแพ้เขาได้ไงผมงงเลยรอดูเลยรอดูเลยน่าติดตามมากครับครับต่อไปครับไม่มีจะไปหรอกมาแล้วมาแล้วนี่เหรอขออนุญาตครับนี่ไม่ใช่ไปคิดตกไฟทั้งงานซีซั่นนี้ก็ก็เป็นซีซั่นที่เอ่อผมมีลุ้นที่สุดแล้วครับ ในในความเรื่องความรับผมมีลุ้นที่สุดแล้วครับอันนี้สปอยไหมเนี่ยไม่ไม่ถึงมีลุ้นไงมีลุ้นไงส่วนส่วนตัวโซนิกก็เป็นตัวที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศครับเออก็หนีเขาไปหนีแบบทีมเอ็กซนเตอร์ไปแต่แบบแต่ก็ต้องกลับมาหาความชัดเจนอะไรบางอย่างครับก็สปอยได้เท่านี้เกรงนั่นดูเกรงมันมันค่อนข้างมันจะขมครับพี่มันขมหน่อยครับ ผมอยากหวานครับคือจริงๆผมอยากหวานนานแล้วเอ้หวานหรือเปล่านี่ต้องไปรอดูครับว่าดูตอนตอนจบจะเป็นยังไงเอน่าจะรู้สึกว่าน่าจะรักกัน EP สิบสี่อะ EP สามถ้าสบาย EP แรกก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศครับแล้วก็มาเจอเขากับทีม X Hunter อะไรอย่างงี้ รีป๊อปรีป๊อปรีม็อบด้วยอันนี้ขอขออนุญาตรีป๊อปหรือป๊อปรีอนุญายครับแล้วกันอีพีสิบห้านะเราคุยกันเราคุยกันด้วยเหรอนะครับก็ถ้าความสัมพันธ์ไม่มีไม่มีไม่มีเรียกว่าการเอาเป็นการเติบโตของตัวละครมินเนอร์แล้วกัรหาก็เรียกว่าก็ออกมาจากคุกแล้วแล้วก็ออกมาเพราะอะไรก็อาจจะมีเหตุผลคนที่มีเบื้องหลังอยู่ แล้วก็เอ็ดผลของวินเนอร์ก็ผมว่ามีอย่างเดียวคือใช้ชีวิตไม่ได้มีโกอะไรสงสิใชช้ีวต่วิตันไปเรื่อยก็สำหรับตัวดีนซีซั่นนี้การกลับมาของดีนะครับคงมองการดําเนินชีวิตมากกว่าว่าหลังจากนี้เนี่ยเป้าหมายของดีนคืออะไรกันแน่ คือต้องต้องรอดูว่าการกลับมาครั้งนี้จะแก้แค้หรือแก้ไขครับสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันคือเปิดมาซีซั่นนี้ก็อาจจะยังมีความคุมเครือกันอยู่ต้องรอดู e ีพีต่อๆไปแล้วกันแล้วทุกคนจะได้คําตอบครับอีพีสิบสี่เราสามครับผมครับฮิวกับโทนี่แล้วกันฮิวโทนี่วโทนี่โทนี่โทน่โทนี่อยู่หลังนะไม่มีความสัมพันธ์โทนี่ฮิว ครับก็ซีซั่นนี้นะครับมาเพื่อล้มแชมป์บูเลยจริงจริงก็จริงจไม่ใช่แค่ล้มแชมป์นะครับก็ทำล้มไปหลายคนแล้วเหมือนกันอ้าวอีกไหมเย่งใจลุงหน่อยเฮ้ยตัวละครลับครับ จริงๆเรามีหลายตัวละครลับมากที่มาสร้างสีสันในซีซั่นใหม่นี้นะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามดูทุกๆคนเลยนะครับหลายคนแซวว่าต้องจับตาตัวนี้ใช่ไหมครับจับผมนะครับโอ้ยแปแสงสปอตไลท์ทั้งสองนี่นี่ว่าเป็นคนดีใช่ไหมว่าเป็นคนดีฮะเออครับแล้นี่ค่ะนี่ฮะคือเนีอยากแจ้งอะไรกันเนาะอือเขา เขามาเพื่อสร้างสีสันครับตัวแสบตัวแสบประจ,จำซีซั่นนี้ครับก็โทนี่ก็ก็ฝากติดตามแล้วกันว่าจริงๆ<อ>แล้วเนี่ย <laughs> <laughs> ฝากคนจะสปอยดฝากติดตามไงทุกคนก็จะบอกว่าโทนี่แบบโดนเสียบไปแล้ว <laughs> ใช่ไหม <laughs> ตายไปแล้วแต่ทำไมยังมายืนอยู่ในซีซั่นสองมันมันต้องมีอะไรแต่บอกไม่ได้เพราะนั้น แน่นอนว่าเมื่อกลับมาแล้วก็เป็นคนที่สร้างความวุ่นวายเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทุกเรื่องทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับจริงครับวุ <laughs> บ่นวายไปหมด <laughs> ลูกหลักของป่า <laughs> ใจเย็นเยน,นยบอกว่าวุ่นวายไปหมด <laughs> อันนี้ชีวิตจริงปะ่ะ <laughs> อันนี้ผู้ว <laughs> ่าค่ะค่ะกกลับไปครับพี่เต้ถนัครับกลับไปยินที่เดิม จอร์นวิกจอร์นวิกจอร์นวิกคินโนรีสครับงานอะไรคะวันเยอะจริจริงเฟิร์สเทียเราคืออันทัดใช่ไหมคะที่ทุกคนมาพร้อมกันใช่ค่ะวันนี้เป็นเป็นเวอร์ชันอันขาดค่ะงั้นในในโรงแล้วจอใหญ่เต็มตาเต็มตาเต็มตาเต็มใจแน่นอนค่ะเต่นเต้นค่ะยิ้มไรอ่ะพาเวล แค่คิดที่จะถ่ายไปเพรวท้งมวมงพี่สอบ่วงกับพีเอสก็คือแบบวันนี้มันแบบเนาะออนวันแรกด้วยแบบกระแสดีมากแฟนๆรอแบบมันหายเหนื่อยก็เป็นความตื่นเต้นนะคะเมื่อกี้ก็คุยกันอยู่ว่าตอนซีซั่นหนึ่งถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นถามว่าซีซั่นสองก็ยังตื่นเต้นอยู่แต่ว่ามันเป็นความตื่นเต้นที่อาจจะแบบแตกต่างไปจากคราวที่แล้วคราวนี้ แต่แน่นอนเลยคะ่ะความลุ้นความแบบอยากรู้ว่าสิ่งที่พวกเราทำงานกันมาเป็นปีแต่ซีซั่นนี้ก็ปีกว่าเนาะด้วยความแบบเหนื่อยยากและร้อนมากและทัลโหดมากเนี่ยค่ะก็ตอนนี้ก็งานส่วนหนึ่งก็เสร็จสมบูรณ์แล้วพร้อมให้ดูกันวันนี้แล้วก็ตื่นเต้นอยากรู้ว่าคนดูแล้วจะรู้สึกยังไงจะแบบจะชอบในสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำกันหรือเปล่าแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าทุกคนก็เหนื่อยมาก เราเหนื่อยกันมากจริงๆทั้งที่พีเตอร์แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังอีกนับร้อยชีวิตทุกคนแบบเหนื่อยยากกันมากๆเลยรวมทั้งนักแสดงทุกคนด้วยเพราะว่าเราก็จะเจออุปสรรคหลายอย่างเรื่องอากาศเรื่องความลดแข่งเสื cause, ้อผ้าชุดอะไรเงี้ยค่ะก็ก็หนักหนากันมากๆแต่ว่าเราก็ทำกันเต็มที่ใช่ไหมครับพวกเราครับเต็มที่ครับครับทุกคนครับครับฝากทุกคน้วะคะว่าเดี๋ยวเชื่อว่า EP แรกออนไป เนีพูดถแน่นอนอย่างไรก็คือหลายคนก็ต้องพาพาทอวันนี้อาจจะยากนิดนึงนะเขามีคอนเสิร์ตกันไม่หวังแล้วกันไม่หวังฝากแล้วกันก็ฝากให้ติดตามกันครับเพราะว่าจริงๆก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่พี่พวกเราทุกคนเนี่ยที่พี่ช็อตว่าคือตั้งใจมากแล้วก็วันนี้เป็นวันออกอากาศวันแรกถ้าย้อนกลับไปตอนซีซั่นหนึ่งอะวันนี้เป็นวันสําคัญของพวกเราทุกคนบนเวทีนี้ครับเป็นวันที่ชีวิตของพวกเราทุกคน มันเหมือนกับรีสตาร์ทใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มต้นทำอะไรที่ไม่เคยทำแล้วก็บางคนก็ชีวิตก็เปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็หวังว่าวันนี้จะเป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งของพวกเราทุกคนบนเวทีนี้ครับแล้วก็อยากให้แฟนๆูทุกคนนะครับมีความสุขกับพิทแบบเดียซีรีส์ซีซั่นสองเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อเพื่อขอบคุณแฟนคลับที่แบบรักในพิทแบบแล้วก็เป็นกระแสเลียดร้องจริงๆจนเราแบบ เออลองมาทบทวนแล้วก็คุยกันคุยไปคุยมาก็พอจะหาทางให้มันเป็นไปได้แล้ววันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับทุกวันศุกร์ครับสี่ทุ่มสิบห้าทางช่องวันศัมสิเอ็นะครับแล้วก็เวอร์ชันอันคัทครับทางแอปพลิเคชันไอฉีอีแล้วก็เวอร์ไบต์เว็บไคดครับค่ะฝากให้พี่เติร์ฝากในนามของโปรดักชั่นเลยครับครับผมผมว่าพี่พี่เอ็ดเวชร์ดพูดหมดแล้วแะครับว่าเป็นเป็นความตั้งใจแล้วก็ ผมชอบที่พี่ชอดพูดค่ถึงว่าเป็นเป็นสิ่งที่อยากให้คนดูดูแล้วมีความสุขอันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดที่ที่ทุกคนหวังร่วมกันว่าเอ้คนดูดูแล้วชอบสนุกมีความสุขแล้วก็ดื่มด่ำไปกับตัวละครเนี้ยครับครับผมนึ่สองสามถ่ายรูปกันเอเคยวหนยืนนะกันนะ Welcome to Star Society